สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ Business Model Canvas หรือว่า บี เอ็ม ซี ของธุรกิจร้านขายยาจุฬาเภสัชนะคะนำเสนอโดยนางสาวสุมิตาราชบัณฑิตนะคะ รหัส หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ มีผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะ ดังนี้ นางสาวอาทิตยาหอมสิงห์ค่ะ นางสาวอาริยารอดสวัสดิ์และนางสาวพัฒนาพัฒนาพรแผนชากรค่ะ ค่ะ ธุรกิจร้านขายยาจุฬาเภสัชนะคะ เป็นธุรกิจบริการเกี่ยวกับสุขภาพที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนค่ะ ไม่ได้ทำแค่หน้าที่ในการกระจายยาอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ายังเสมอเปรียบเสมือนเป็นที่พึ่งของชุมชนค่ะ แล้วก็เป็นทางเลือกของประชาชนในการใช้บริการ เมื่อมีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นนะคะ อย่างเช่น ไข้หวัดปวดศีรษะ ปวดหัว ท้องเสีย ท้องผูกนะคะ อาการไม่ถึงขั้นรุนแรงที่จะต้องไปโรงพยาบาลนะคะ สามารถเลือกใช้บริการร้านขายยาจุฬาเภสัชได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดู เก้า ช่องของ บี เอ็ม ซี นะคะ จุฬาเภสัชก็จะมีช่องแรกนะคะ เริ่มจาก value นะคะ ก็คือคุณค่า คุณค่าของร้านขายยานะคะ ก็คือขายยาและอาหารเสริมเพื่อรักษาโรคและสร้างสุขภาพที่ดี โดยเภสัชกรที่มีใบรับรองค่ะ ต่อมานะคะ ช่องที่สองก็คือ customer segment นะคะ กลุ่มลูกค้าของร้านขายยาก็จะ
เออเดี๋ยว เออขอโทษนะคะ เออมันไม่เลื่อนนะคะ ตรงเก้าช่องอะค่ะ โอเคค่ะเห็นค่ะ
โอเคค่ะเริ่มค่ะทั้งต่อมานะคะ เก้าช่องของ บี เอ็ม ซี นะคะ ก็คือ value ของร้านขายยานะคะ ก็จะมีขายยาและอาหารเสริมเพื่อรักษาโรคและสร้างสุขภาพที่ดี โดยเภสัชกรที่มีใบรับรองค่ะ ต่อมานะคะ ช่องที่สองก็คือ customer segment นะคะ กลุ่มลูกค้าของร้านขายยาก็จะมีผู้ป่วยทุกเพศทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุค่ะ ที่ต้องการรักษาอาการป่วยให้หายนะคะ แล้วก็ผู้ที่ต้องการอาหารเสริมที่ร่างกายขาดค่ะ แล้วก็ผู้ที่ต้องการซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ ช่องที่สามก็คือ Channel นะคะ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าของร้านขายยาก็จะมีบริการหน้าร้านนะคะ คนรู้จักที่บอกต่อให้ไปซื้อนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของร้านค่ะ แล้วก็จากเว็บประกาศนะคะ ค่ะ ช่องที่สี่นะคะก็คือ Customer Relationship นะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ ร้านขายยาก็จะมีบริการด้วยใจนะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษากับผู้ป่วยค่ะ ถ้าสมัครสมาชิกนะคะ ทางร้านก็จะมีส่วนลดในการซื้อสินค้าให้ค่ะ แล้วก็มีสายด่วนฮอตไลน์นะคะ ก็คือสามารถโทรเข้าไปปรึกษากับเภสัชได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะนะคะ ช่องที่ห้าก็คือ แหล่งรายได้นะคะแหล่งรายได้จากการขายยาก็มาจากรายได้จากการขายยาเม็ดนะคะ กับรายได้จากการที่ขายยาน้ำนะคะ ต่อมาเครื่องมือการแพทย์ต่างๆค่ะ ช่องที่หกนะคะก็คือทรัพยากรหลักของร้านขายยาก็จะมีหน้าร้านแล้วก็ทำเลที่ตั้งค่ะ มีเว็บไซต์ของร้าน เว็บประกาศของร้านค่ะ แล้วก็ประกาศนียบัตรใบรับรองการเป็นเภสัชกรนะคะ ต่อมานะคะช่องที่เจ็ดก็คือ Key Activity นะคะ กิจกรรมหลักของร้านขายยาก็จะมีการขายแล้วก็การบริการหน้าร้านค่ะ การดูแลเว็บไซต์ของร้าน การทำโฆษณาร้าน แล้วก็การจัดการระบบ หลังร้านค่ะ ค่ะต่อมานะคะ ช่องที่แปดก็คือ Key Partner นะคะ ของร้านขายยาก็จะมีกระทรวงสาธารณสุขนะคะสำนักงานคณะกรรมการหรือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ค่ะ แล้วก็เว็บประกาศนะคะ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายยา แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายอาหารเสริมค่ะ ค่ะช่องที่เก้านะคะก็คือ Cost Structure นะคะ โครงสร้างต้นทุนต่างๆ ก็จะมีค่าตั้งร้านแล้วก็ค่าเช่าร้านนะคะ ค่าจัดการสต็อก ค่าโฆษณาค่ะ แล้วก็ค่าวัตถุดิบต่างๆ และอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีค่าซ่อมแซม แล้วก็ค่าบำรุงรักษา ค่าใช้จ่ายในการขายและการบริหารค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเก้าช่องก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนมีคำถามอะไรไหมคะ
คือ อยากรู้ว่าแบบร้านขายยาค่ะมีโอกาสทางธุรกิจไหมคะ
มีโอกาสค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ ด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทำให้เจ็บป่วยง่าย ถ้าอาการไม่รุนแรงนะคะ ผู้ป่วยก็จะหาซื้อยาจากร้านขายยามาทานเองมากกว่าที่จะไปโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะแล้วขอถามนะคะคือว่าตรง partner ค่ะที่บอกว่าสำนักคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
สำนักคณะกรรมการอาหารและยานะคะ มีหน้าที่ในการปกป้องแล้วก็คุ้มครองสุขภาพประชาชนจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ เหล่านั้นจะต้องมีคุณภาพแล้วก็ มีมาตรฐานการปลอดภัยค่ะ
ค่ะแล้วก็เอออยากทราบว่าช่องทางการกระจายสินค้าค่ะมีแบบสั่งซื้อทางออนไลน์ไหมคะ
ทางร้านขายยานะคะ มีช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ก็คือร้านขายยาจุฬาเภสัชมีเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่สามารถสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ได้ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่ออีกคำถามนะคะคือว่าถ้าอยากแบบว่าจะสั่งซื้อสินค้าอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของร้านได้ที่ไหนบ้างคะ
ลูกค้านะคะสามารถเข้าไปค้นหาในเน็ตได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าร้านขายยาจุฬาเภสัชนะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ ชื่อภาษาไทยว่าจุฬาเภสัชค่ะ สามารถเข้าไป search หาได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะเอ่อขออีกคำถามหนึ่งนะคะคือว่า แบบว่าทางร้านนะคะมีการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ายังไงบ้างคะ
ทางร้านนะคะ ร้านขายยาก็จะให้บริการด้วยใจนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงกับลูกค้าไม่เอารัดเอาเปรียบกับผู้ป่วยค่ะ แล้วก็มีให้คำแนะนำกับผู้ป่วยนะคะ ให้คำปรึกษากับผู้ป่วยค่ะ แล้วก็จะมีสายด่วนนะคะ สามารถโทรปรึกษากับเภสัชกรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อนมีคำถามอีกไหมคะ
มีค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เอ่อขอถามค่ะว่าร้านยาเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ร้านขายยานะคะก็คือมีการกำหนดราคาที่เหมาะสมนะคะ ไม่แพงจนเกินไป แล้วก็มีสินค้าที่หลากหลายแตกต่างจากร้านอื่นนะคะ ที่นอกเหนือจากการขายยาก็อย่างเช่น ทางร้านก็จำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์เบื้องต้นนะคะ มีอุปกรณ์การแพทย์สินค้าสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ อย่างเช่นผ้าอ้อมไม้เท้ารถเข็นอาหารเสริมเนี่ยค่ะ เป็นต้นค่ะ
อ๋อค่ะแล้วมีการจัดการหลังร้านเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างคะการจัดการหลังร้าน
การจัดการระบบหลังร้านนะคะ ก็จะมีคือการวางระบบหลังร้านที่ดีนะคะ จะช่วยลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนค่ะ แล้วก็ทำงานเป็นระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถมองเห็นภาพรวมของการจัดการร้านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็มีการจัดการข้อมูลได้อย่างแม่นยำอีกด้วยค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อแล้วถ้าอยากเป็นอยากสมัครสมาชิกอะค่ะเราเพื่อที่จะรับส่วนลดอะค่ะสมัครยังไงบ้างคะ
ลูกค้านะคะ สามารถเข้าไปสอบถามในเพจ Facebook จุฬาเภสัชได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดค่ะ ลูกค้าสามารถเข้าไปสอบถามได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะขออีกคำถามนะคะเอ่อทำไมต้องมีใบรับรองประกาศนียบัตรนะคะ
ใบรับรองประกาศนียบัตรของร้านขายยานะคะ จะเป็นเพื่อเป็นตัว ยืนยันให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าเราเป็นเภสัชกรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ประสบการณ์นะคะในการประกอบวิชาชีพที่อยู่ในมาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็น่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้ค่ะ
ค่ะขออีกคำถามนะคะเอ่อการทำ บี เอ็ม ซี อะค่ะมีข้อดียังไงบ้างคะ
การทำ บี เอ็ม ซี นะคะก็คือมีข้อดีก็คือผู้ประกอบการนะคะ หรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถมองเห็นแนวทาง จุดเด่นจุดด้อยต่างๆของธุรกิจของตนได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถต่อยอดการวางแผนในด้านต่างๆ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาได้ตามที่คาดหวังได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอสอบถามเพิ่มเติมนะคะปัจจุบันมีผู้สูงสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นคิดว่าร้านขายยาจะมีโอกาสทางธุรกิจยังไงบ้างคะ
ค่ะสังคมผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีจำนวนอายุเอ่อผู้สูงอายุที่มากขึ้นนะคะ อาการเจ็บป่วยของผู้สูงอายุก็จะมีเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะ ที่ธุรกิจร้านขายยาเนี่ยจะสามารถจับกลุ่มลูกค้าของผู้สูงอายุได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะแล้วกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
กระทรวงสาธารณสุขนะคะ มีหน้าที่อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพอนามัยนะคะ การป้องกัน การควบคุมแล้วก็รักษาโรคภัย การฟื้นฟูสมรรถภาพของประชาชนค่ะ
อ๋อค่ะแล้วอย่างจะทำการแบบว่าสั่งซื้อออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะสามารถสั่งซื้อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จะมีข้อความตอบกลับแบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีแอดมินคอยดูแลให้คำแนะนำหรือว่าคำปรึกษาได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วช่องทางการติดต่อนี่มีช่องทางไหนมีช่องทางไลน์บ้างไหมคะ
มีค่ะ มีช่องทางไลน์ก็คือสามารถแอดไลน์ได้ที่ at chulab ค่ะ S E S A J ค่ะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วขอถามคำถามสุดท้ายนะคะคือการจัดการหลังร้านคืออะไรคะ
การจัดการหลังร้านนะคะก็คือมีข้อดีก็คือการวางระบบหลังร้านที่ดีเนี่ยจะช่วยลดการทำงานซ้ำซ้อน และทำการการทำงานเป็นระบบมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือสามารถมองเห็นภาพรวมของการจัดการร้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีการจัดการข้อมูลของร้านได้อย่างแม่นยำค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้คำถาม
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเข้าร่วมสัมมนาค่ะ